ค่ะ วันนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ก็ชื่อนะคะข้าวปุ้นนะคะนพเก้าไทยแลนด์ค่ะข้าวปุ้นอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะข้าวปุ้นมีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะณภายใต้ชื่อ แบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะ และตัวนี้ข้าวปุ้นก็จะ มา แนะนำสินค้านะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวชาชงนะคะ ชาชงนพเก้าไทยแลนด์นะคะ มีส่วนผสมของ ดอกคำฝอยกระเจี๊ยบมะขามใบเตยนะคะ มะตูมหญ้าหวาน ใบหม่อนใบบัวบกและเก๊กฮวยนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีฤทธิ์เย็นนะคะ ที่ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ประจำเดือน มาแบบปกตินะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการปวดท้อง ประจำเดือนนะคะ ลดภูมิแพ้นะคะ และก็นะคะ ลดอาการไมเกรนนะคะ และก็ โรคกระเพาะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นชาที่ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายของข้าวปุ้นนั่นเองนะคะ คือข้าวปุ้นก็มีปัญหาสุขภาพ แล้วก็มาเจอเจ้าชากล่องเขียวๆกล่องนี้นะคะ ชื่อว่าชานพเก้านะคะ มันตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์ของข้าวปุ้นเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะข้าวปุ้นกินดื่มใช้นะคะ กินนะคะ ชงตอนเช้าๆนะคะ ที่แบบเข้มข้นในแก้วกาแฟนะคะ มันก็จะเป็นซองนะคะ สามารถกดน้ำร้อนแล้วก็ทิ้งไว้ 3-5 นาทีนะคะ ก็นำมารับประทานได้นะคะ และถ้าต้องการลดไขมันในเส้นเลือด หรือไขมันในร่างกายในแต่ละวันขอแนะนำชากล่องนี้นะคะ ชานพเก้าชาชงกล่องนี้เลยค่ะ และเราก็กดน้ำร้อนเพิ่มน้ำร้อนใส่นะคะ แล้วก็แช่ไว้ 3-5 นาทีอย่างนี้เสมอๆนะคะ จน เขาเรียกว่าจนชามันหมดฤทธิ์หมดฤทธิ์ในที่นี้ก็คือชาจะกลายเป็นน้ำเปล่าเลยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ข้าวปุ้นกินชาแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เพื่อ คุณภาพที่ยอดเยี่ยมให้กับร่างกายของข้าวปุ้นนะคะ ช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่ข้าวปุ้นกินทั้งวัน แล้วก็มันลดเซลลูไลท์ลดไขมันในร่างกายทำให้หุ่น firm กระชับด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะมันจะลดอาการฤดูขาวที่ข้าวปุ้นมีอยู่นะคะ แล้วก็ ระบบลำไส้ที่แปรปรวนอย่างที่บอกไปนะคะ และ แนะนำให้ผู้สูงวัยสามารถทานได้นะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาท้องผูกแล้วก็เป็นวัยทองนะคะ ตัวนี้นะคะมีฤทธิ์เย็นนะคะฤทธิ์เย็น ถ้าคุณเคยเป็นวัยทองหรือมีภาวะกึ่งวัยทองนะคะ เขาบอกว่าปวดเมื่อยตามร่างกายขี้หงุดหงิดง่ายนะคะ เนื่องจากธาตุไฟในร่างกายมันเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ชากล่องนี้ก็เลยไปเสริมสร้างนะคะ เป็นฤทธิ์เย็นที่เข้าไปปรับสมดุลให้ร่างกายที่ร้อนของคุณนะคะ กลายเป็น มีเย็นเข้าไปด้วย ดังนั้นก็เกิดความสมดุลนะคะ แล้วก็เลยตอบโจทย์ปัญหาของสุขภาพของเรานั่นเองนะคะ ชาไม่ใช่ยาเรามาเพื่อปรับสมดุลให้ค่าน้ำเลือดน้ำเหลืองในร่างกาย มีสภาวะเป็นปกติทำให้ร่างกายแข็งแรง แข็งแรง กระปรี้กระเปร่าสดใสร่าเริงผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ ถ้าเลือดลมสมบูรณ์ดี เขาบอกว่าผิวพรรณจะเปล่งปลั่งมีออร่านะคะ และ มีจิตใจที่ดีนะคะ และก็ไม่ขี้หงุดหงิดง่ายนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ข้าวปุ้นนำมาเสนอในวันนี้นะคะ เจ้าชากล่องเขียวเขียวเหนียวซับ แล้วก็มีสีทองแสดงว่ามาถูกทางทั้งเรื่องของเงินทองและสุขภาพ อย่าลืมนะคะ ปัจจุบันนี้เราเสียเงินนะคะไปกับการรักษาสุขภาพเยอะมากๆนะคะ แบบหามาทั้งชีวิตก็อาจจะหมดไปกับการรักษาสุขภาพ จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ถึงแม้ยังไม่มีโรคร้ายแรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เรากินไว้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ นับว่าโชคดีที่คุณเปิดมาชมคลิปนี้นะคะ คลิปที่แนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้กับคุณนะคะ คุณโชคดี ใครเจอชานพเก้าคนนั้นโชคดีนะคะ และก็ขอเลยนะคะ ขอ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายด้วยอาหารการกินและก็ออกกำลังกายควบคู่ไปกับการทานชานะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมขึ้นไปนั่นเองนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย